นัดดูผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับเป็นทางด้านของยูเว่ครับเอาชนะวิดัดไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับครึ่งแรกนำ สองหนึ่ง ก็เสียวไส้กันพอสมควรครึ่งหลังบวกอีกสองประตูนะครับจังหนับรับตังกันแบบเต็มๆคู่นี้เหลาให้ไปกับยูเว่ที่เมตรครึ่งนะครับ ห้าทุ่มเนี่ยเรียบร้อยกันไปแล้วตีสองมาซ้ำอีกนะครับเป็นเรอัลมาดริดครับเสียวไส้กันพอสมควรนะครับโดนใบแดงนะครับครึ่งแรกนำ สองศูนย์ ครับครึ่งหลังมาบวกอีกหนึ่งประตูปาสุก้าตีไข่แตกมาได้นะครับก็จังหนับรับตังกันแบบเต็มๆอีกหนึ่งคู่นะครับมาดริดเหลาให้ไปกับมาดริดเนี่ยเมตรครึ่งนะครับ นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกค่ำคืนนี้นะครับเตะกันสี่คู่นะครับช่วงแรกเนี่ยก็เป็นทางด้านของตีสองตรงนะครับสองคู่ซีแอตเทิลซาวเดอร์เจอกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับปารีสเนี่ยจำเป็นต้องมีสามแต้มนะครับเพื่อที่จะเข้ารอบนะครับแอตเลติโกมาดริดเจอกับโบตาโฟโกในกลุ่มเดียวกันนะครับ สถานการณ์ในแอตเลติโกมาดริดก็ถือว่าจำเป็นต้องมีสามแต้มครับโบตาโฟโก หนึ่งแต้มเข้ารอบนะครับในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยนะครับขยับกันไปที่แปดโมงตรงนะครับอินเตอร์ไมอามี่เจอกับทางด้านของพาเมลัสนะครับอินเตอร์ไมอามี่พลิกกลับมามีลุ้นเข้ารอบครับวันนี้เสียงเชียร์กระหึ่มสนามแน่นอนนะครับอีกหนึ่งคู่คู่สุดท้ายครับแปดโมงตรงเช่นเดียวกันในกลุ่มเดียวกับอินเตอร์ไมนี่อินเตอร์ไมอามี่กับพาเมรัสนะครับก็เป็นทางด้านของปอโต้เจอกับอาอารีไคโรนะครับคู่แรกเนี่ยเสมอกอดคอเข้ารอบครับปอโต้เล่นเพื่อศักดิ์ศรีเล่นเพื่อเงินรางวัลเท่านั้นนะครับชนะเนี่ยสองล้านเหรียญนะครับเสมอเนี่ยหนึ่งล้านเหรียญแล้วก็แพ้เนี่ยไม่มีสักเหรียญติดมือนะครับก็ยังยังต้องลุ้นอยู่นะครับสำหรับทางด้านของปอโต้ครับ ทั้งหมดสี่คู่วันนี้ครับจัดกันมันๆกับเหล่าร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ ไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนเลยครับซีแอตเทิลซาวเดอร์เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซีแอตเทิลซาวเดอร์สองนัดที่ผ่านมาเนี่ยแพ้โบตาโฟโก สองหนึ่ง แพ้แอตเลติโกมาดริด สามหนึ่ง นะครับก็ยิงได้ปลอบขวัญกำลังใจไปนะครับแต่ยังเก็บเงินรางวัลไม่ได้นะครับสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ให้กับโบตาโฟโกล่าสุด หนึ่งศูนย์ นะครับนัดแรกเปิดตัวมาอย่างสวยงามชนะแอตเลติโกมาดริดไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์นัดนี้จำเป็นต้องมีสามแต้มนะครับสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงสถานการณ์ในกลุ่มนะครับคู่นี้โบตาโฟโกนำเป็นจ่าฝูงนะครับหกแต้มปารีสแซงต์แชร์แมงสามแต้มเท่ากับแอตเลติโกมาดริดครับซีแอตเทิลซาวเดอร์ยังไม่มีสักแต้มนะครับทางฝั่งของโบตาโฟโกวันนี้ถ้ายันเสมอเนี่ยเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มเลยนะครับแอตเลติโกมาดริดต้องชนะเท่านั้นแล้วก็ไปลุ้นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเสมอกับโบตาโฟโกหรือแพ้นะครับโอ้โหมันแน่นอนนะครับกลุ่มนี้สามทีมเนี่ยโบตาโฟโกลอยลำที่สุดนะครับ กำแพงคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดมาสองเมตรเต็มตัวจริงลงกันครบครับวันนี้ต้องมาดูว่าทางฝั่งของปารีสเนี่ยจะเอาจริงหรือไม่นะครับลูกแรกจะมาเร็วหรือไม่เท่านั้นเองสองเมตรในฐานะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากยุโรปนะครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอแบบนี้สองเม็ดน่าจะกดได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาไปกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับที่สองเม็ดเต็มหรือลูกครึ่งควบสองครับจัดไปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของ แอตเลติโกมาดริดครับเจอกับโบตาโฟโกจ่าฝูงเลยนะครับ คู่นี้เนี่ยมันแน่นอนนะครับเปิดเกมใส่กันแน่นอนนะครับแอตเลติโกมาดริดไม่มีอะไรจะเสียนะครับสองนัดแอตเลติโกมาดริดในกลุ่มนี้นะครับนัดแรกเนี่ยแพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไป สี่ศูนย์ นะครับยังไม่ชินกับสภาพอากาศรวมถึงทางด้านของเวลาที่เตะนะครับหลังจากนั้นปรับตัวได้ครับถล่มเซียเทิลซาวเดอร์ไปสามประตูต่อหนึ่งครับกินเต็มจังหนับกันไปในนัดนั้นนะครับตราหมีมาเต็มข้อทางฝั่งของโบตาโฟโก้ครับเซอร์ไพรส์เลยนะครับชนะทีมจากยุโรปแชมป์ยุโรปมาได้นะครับนัดที่แล้วเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิด ทางด้านของเปิดเกมเนี่ยเปิดนัดแรกเนี่ยชนะซีแอตเทิลซาวเดอร์แค่สองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเก็บสามแต้มสองนัดหกแต้มสำคัญมาได้มีลุ้นเข้ารอบเลยนะครับคู่นี้แอตเลติโกมาดริดเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับก็ถือว่าขาดแพงทีเดียวในฐานะทางด้านของทีมจากยุโรปนะครับตัวผู้เล่นเหนือกว่าแต่โบตาโฟโก้นัดที่แล้วเล่นประทับใจมากครับ ยันทางด้านของปารีสเนี่ยอยู่เลยนะครับแล้วก็สวนโป้งเดียวจอดนะครับถือว่าชิงจังหวะไหวพริบได้ดีทีเดียวนะครับโบตาโฟโก้วันนี้ตัวจริงลงกันครบครับ คุ้นชินกับสภาพอากาศแล้วก็ความร้อน ในช่วงบ่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับโบตาโฟโก้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลายังมองที่โบตาโฟโก้นะครับรองกันไปที่ครึ่งคู่ลูกนะครับไม่เจ้าก็เจี๊ยนะครับหรือไม่งั้นยอมหูหนึ่งข้างครับจัดไปครับ ขยับกันไปที่รอบเช้าเลยนะครับแปดโมงตรงอินเตอร์ไมอามี่ครับในฐานะเจ้าภาพนะครับเจอกับพาเมรัสนะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับอยู่ อเมริกาอเมริกาใต้โซนนู้นเหมือนกันนะครับในบอลทวีปเนี่ยยังไม่เคยเจอกันนะครับ ทางฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่อ่าอินเตอร์ไมอามี่นะครับเก็บสี่แต้มสำคัญมาได้ยังไม่แพ้ใครนะครับนัดแรกอาจจะสะดุดอยู่บ้างครับบัวโหมบุกเข้าใส่แต่ทำไรทางด้านของอัลอารีไคโรไม่ได้นะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยโดนปอโต้นำก่อนนะครับแล้วก็พลิกกลับมาชนะเฉยเลยนะครับสองประตูต่อหนึ่งมิสซี่ปั่นโค้งๆอย่างสวยข้ามกำแพงนะครับในลูกฟรีคลิกนะครับ ยังหวังพึ่งพาได้ตลอดนะครับส่วนทางด้านของพาเมรัสบ้างครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยนัดแรกเสมอปอโต้ ศูนย์ศูนย์ นะครับนัดที่เตะล่าสุดเนี่ยเอาชนะอัลอารีไคโรไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่ายังไม่เสียประตูนะครับสำหรับพาเมรัสคู่นี้กอดคอเข้ารอบนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับก็เป็นทางด้านของพาเมรัสครับประตูได้เสียดีกว่านะครับมีสี่แต้มเท่ากับอินเตอร์ไมอามี่ถ้าเสมอกันกอดคอเข้ารอบนะครับปอโต้ก็ยังมีลุ้นไกลๆนะครับถ้าชนะอัลอารีไคโรอัลอารีไคโรก็ยังถือว่ามีลุ้นอยู่นะครับถ้าอินเตอร์ไมอามี่แพ้พาไมรัสวันนี้แล้วก็ทีมไหนทีมหนึ่งชนะแล้วก็ชนะเกินสองลูกนะครับมีลุ้นเข้ารอบเลยสำหรับทางด้านของปอโต้แล้วก็อัลอารีไคโรนะครับยังมีผลอยู่นะครับ กำแพงคู่นี้เป็นทางด้านของพาเมลัสนะครับเปิดมาที่ปอปอเท่านั้นนะครับคู่นี้ถ้าหยวนกันเนี่ยโอ้โห เรียกกันว่าจบเสมอครับจัดกันได้เลยศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองนะครับแต่ก็ทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่จะยอมหรือไม่พาเมลัสก็อยากจะขาดเหมือนกันนะครับคู่นี้มันแน่นอนแต่ก็น่าจะระวังเหมือนกันทั้งคู่ในครึ่งแรกกดสกอร์ต่ำกันได้นะครับแต่ทางด้านของแฮนดิแคปที่เปิดมาพาเมรัสยังได้เปรียบอยู่เล็กน้อยเท่านั้นอินเตอร์ไมอามี่วันนี้กองเชียร์หนุนหลังเพียบแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาไปกับอินเตอร์ไมอามี่มิสซี่มาแน่ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของปอโต้ครับเจอกับทางด้านของอัลอารีไคโรนะครับผลงานเนี่ยปอโต้นัดล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าเก็บแต้มได้เก็บแต้มสำคัญมาได้ด้วยนะครับปอโต้เสมอกับแพ้แพ้ให้กับทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่นะครับเก็บมาหนึ่งแต้มนะครับอัลอารีไคโรก็เหมือนกันนะครับเก็บมาหนึ่งแต้มเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ต้องภาวนาแหละครับว่ามีทั้งคู่จ่าฝูงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่รวมถึงทางด้านของพาเมรัสเนี่ยมีผลแพ้ชนะนะครับแล้วก็คู่หลังเนี่ย เตะพร้อมกันนะครับปอโต้กับอารีไคโรถ้ามีผลแพ้ชนะเนี่ยโอ้โหยุ่งวุ่นวายแน่นอนนะครับในกลุ่มนี้ กำแพงเป็นปอโต้นะครับเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับไม่มีอะไรจะเสียครับครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหกระฉุดกระฉาดทีเดียวแต่ครึ่งหลังเนี่ยไปแพ้สภาพอากาศนะครับฟิตไม่พอเดินทางไกลนะครับแล้วก็โรยราไปแพ้อินเตอร์ไมอามี่ไปในนัดที่แล้วนะครับนัดนี้จำเป็นต้องมีสามแต้มนะครับแล้วก็ถ้าไม่เข้ารอบถึงแม้ว่าจะชนะแล้วก็ไม่เข้ารอบเนี่ยก็อาจจะเก็บเงินรางวัลได้เยอะพอสมควรนะครับชนะเนี่ยได้ถึงสองล้านเหรียญสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มีผลแน่นอนครับใส่กันยับแน่นอนเปิดเกมแน่นอนครับแฮนดิแคปปอโต้ที่ครึ่งควบลูกน่าสนใจครับลงทุนน่าจะพอตัวได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาไปกับปอโต้ใส่สุดใจไปปอโต้ครับที่ครึ่งควบลูกครับ ครบจบเรียบร้อยครับสี่คู่วันนี้นะครับเดี๋ยวจัดจานเด็ดจานชุดตัวไหนเน้นตัวไหน เหลาจะให้ห้าดาวเนี่ยทักกันมาได้นะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับห้าดาวเน้นๆกันไปนะครับสี่คู่วันนี้สรุปกันสักหน่อยละกันนะครับคู่แรกซีแอตเทิลซาวเดอร์เจอกับปารีสเซนต์แชร์แมงปารีสสองเมตรกว่าเหลือสองเมตรนะครับแต่ก็ยังเชื่อใจปารีสนะครับ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอนะครับไปกับปารีสสองเมตรเต็มนะครับแอตเลติโกมาดริดโปตาโฟโก แฮนดิแคปแพงมากนะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดโบตาโฟโกแค่เสมอเข้ารอบนะครับยันแน่นอนครับรถบัสจอดหน้าประตูครับไปกับโบตาโฟโก ที่ครึ่งคุบลูกนะครับอินเตอร์ไมอามี่กับพาเมรัสนะครับคู่นี้เสมอเข้ารอบพาเมรัสเปิดมาครึ่งคุบลูกครับหล่นเหลือปอปอราคาลงแรงแบบนี้ไปกับอินเตอร์ไมอามี่ครับที่ครึ่งเมตรหรือราคาปอปอได้นะครับปอโต้กับอารีไคโรคู่นี้เน้นไปกับปอโต้ครับวันนี้สู้สุดใจแน่นอนนะครับต้องไปลุ้นกันครึ่งหลังนะครับว่าจะหมดแรงหรือไม่เท่านั้นเองนะครับสี่คู่วันนี้จัดกันมันๆกับเหลาในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับสำหรับจานเด็ดจานชุดเนี่ยยังแจกเหมือนเดิมนะครับที่ไหนอยากรับมารับกันได้ฟรีที่ แอส ไซ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับ สำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ